สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอือ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รือ รือ ลึ ลือ